ก็ทำไม่เป็นมีคนทำให้อีกพี่ป๋องก็หลานทำให้อีก
ของผมอ่ะจอนนี่ทำให้
เออ
ตอนนั้นน่ะ
คนที่ทำให้ไม่อยู่สักคน
ไลฟ์ไป
อ่านอนนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
สามเดือนแล้ว
เออ
โอ้นอน <laughs> ไอ้ภูมินอนเองแล้วภูมิ
เห็นกล้วยวางอยู่ตรงนั้น
เห็นเห็น
ไปวางไว้เฉยๆ
เออ
เห็น
เขา
ก็แค่
กล้วย
ไปวางไว้เฉยๆ
เออแค่วางไว้เฉยก็พอแล้วงั้นน่ะ
เห็นกล้วยวางไว้เฉยๆ
จะได้ไม่หมดสักทีโอ้ยดูทำน่ารัก
รอก่อนรอก่อนเย้
พับเพียบแล้วพับเพียบแล้ว
โอ้ยน่าสงสารแท
นี่นะเห็น
้นอนรอนอนรอ
เห็นกล้วยนะครับเห็นกล้วย
ทำตาเราห้อยเลยดูสิน่ะ
รอ ต้องรอ
<laughs> ทำตาเราห้อยเลย
ไม่มียังไม่มีใครสั่งเลยให้นอน
มามาพอสักทีอยากจบปากอะ
มามา
รอเย่
เปรี้ยวปากเหลือเกินมาอยู่ตรงนั้น
ดูความอดทนหน่อยดูความอดทน
ไม่
กล้วยมาขาอ่อนใช่พี่แซมสวัสดีค่ะ
มามา เออลูกเดียวพอผมบอกลูกเดียวอด ไม่ต้องทำดี เอาลุกแล้วลุกแล้ว
หลอกนี่หว่าโอ้โหเอาว่าอ่อยหลอกนี่หว่าพ่อเอก
อ่า
อืม
อืม
มันเดือนน้อยแล้วต้องประหยัด
เออ พ่อเอกบอกหลอกนี่หว่า
เหลือหวีเดียว
ฝากแม่ทองซื้อมาให้อยู่เนี่ย
อืม
ครับผมครับผม
พี่ถาวรสวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจพลังบวกค่ะ
ครับผมครับผม
เห็นกล้วยหวีหนึ่งนอนรอเลย ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ้ากล้วย
ไม่เออ ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
ชี้ไปทางโน้นละชี้ไปทางโน้นละทางโน้นทางโน้น
ก้อยแซวพ่อเอกเดี๋ยวทรายเสก ทำใจละห้อยเลยได้ลูกเดียวไม่คุณอู้ฉันมาก ฉันมากเลย
เมื่อคืนเทวดาช่วย รดน้ำให้ด้วยอ๋อเมื่อคืน
แซวกันบ้าง
ใช่ใช่ เย็นอากาศเย็นเมื่อคืนนอนหนาวเลย
โอ้บ้านหนูหนาวเลยอาบน้ำนี่โอ้ย
เปียกเลย
เหรอ
คืนนี้ต้องเอาเต็นท์อันใหม่ละเอาเต็นท์เต็นท์
ใครเปิดพัดลมว่าปิดหน่อย
เต็นท์ผ้าใบ
ฝากไว้ก่อนโอลานพ่อบอก
อ่านอะไรบ้างก้อยเขาบอกอะไรบ้าง
ใครอ่ะ
อืม
เนี่ยโอ้พี่ได้ยินพี่ก็ ไหนล่ะมันลายใคร พี่ป๊อก
อยู่ที่เยอะแยะยังไปจกกันอยู่ตรงนั้น
จะถ่ายมุมที่เด็ด เอาไว้ทำไอ้นั่น
มุมอบอุ่น
เอาทำปก เอาตรงนี้มันมุมดี
มุมอบอุ่น
มุมนี้มุมสามัคคี
อ่า
ถ้าถ้าเลิกสามัคคีเมื่อไหร่ก็งับกัน
สามัคคี สามัคคีคือพัง
โอ้
สามัคคีคือพัง
พลังสิพลังสิเออ
เอาเลิกโอ้สะกดผิด
โอ้
สะกดตก
อันนี้เลยพ่อเอก
พ่อเอกชัยซื่อเสียงโด่งไกล
โอ้ย
เดี๋ยวจะพี่กอง
แม่นอ้าวพ่อเอกหาย
ต่อต่อต่อเพลงไง
วอนพ่อเอกชัยจงช่วยดลใจ เธอด้วย
อืม
อยากให้แน่คนสวย
เก็บถามกันเลย
พ่อจะช่วยดูนะนะ
พี่ผานิ่มสวัสดีค่ะ ดูเหมือนพ่อเอพ่อคิดถึงใครอยู่
ตกทุกข์ได้ยากขายที่ดินไม่ได้ก็มาหา
นี้พ่อรักมากพ่อบอกคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ช่วยเป่าเสก
ขอจอกอหนึ่ง
คาถา ให้หมานมากันทุกคน
อยู่รู้สึกมีชีวิตชีวาวะซ่าน
ตึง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 
อ๋อ
โอ้ พี่หนึ่งไม่อยู่เหมือนรู้สึกว่าเหมือนหนูตายไปแล้ว
ตอนนี้ความหมองมาอยู่ที่หน้าผมหมดแล้ว
ยุบยัง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับเก้าท่านครับยังแบงค์จะดูเดี๋ยวจะแบงค์
อ่ะ สวัสดีนะฮะ เอฟซี ทุกท่าน
ด้วยนะ
สวัสดี เอฟ ซี ที่รัก สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะฮะ
และสวัสดี
และสวัสดียูทูบเบอร์ นะครับ อ่า
ยังยังวันที่สิบห้ามา
ยังไม่มาเลย
โบจะโบโหแล้ว
ครับสิบห้ามาแจ้งหลายรอบแล้ววันที่สิบห้ามาแล้วเสื้อแล้วค่อยส่งไป
บอกบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครได้สักคนเลยค่ะ
ยังไม่ได้เลย ที่ใส่โชว์เป็นเสื้อตัวอย่าง เนี่ยเรามีเพื่อนเราก็ชอบเหมือนกับพระเอกอะถ้ามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นเราก็เดินเข้าตรงนั้นอะโบกมือโบกมือ
พ่อเอกชัย ศูนย์รวมใจคนทั้งชาติ
อุ๊ย หยาบได้
เหมือนกับเพลงอะไรไม่รู้
แต่กระหน่ำ
กำลังกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
พี่วันหัวเราะเออ
โอ้ย
พ่อเอกบอกก้อย เธอมั่ว เธอมัวแต่โม้ตามจับด้วยตามจับภาพด้วย <laughs> พ่อเอกหลุดตลอด เออ คราวนี้เอาตัวเหลือตัวเล็กไป
อ่า
เออ หลุดตลอด ครับผม ครับผม นู่นนู่นนู่นทางโน้นทางโน้น
ไม่รู้นะไอ้ก้อยน้อยก้อยพูดนะ
ทางโน้น ไม่ได้ไม่ได้บอกให้ครับ
อย่านะอย่านะ
ทักทายเฉยๆว่าครับ
อย่านะอย่านะ
ครับแล้วไม่ได้ของจัด
วางนะ วางนะ
ครับฟรีไม่ได้นะพระเอกเขาต้องมีค่า
วางนะวางนะ
ไม่ได้บอกให้ครับ
จัดเลย
ไม่เล่นทรายนะ
ครับ
ครับผมเล็งผมเนี่ยรู้อยู่
อะไรผมนี่
ครับผม
เดี๋ยวนี้พี่กล่องมาอยู่พ่อเอกใจว่าพี่กล่องก็คือผม
แยกแยะไม่ออกเลยใช่ไหม โอ้แยกแยะไม่ออกเลยใช่ไหมพ่อเอก ผมไม่ใช่ผู้จัดการหนึ่งนะ หัวมันเหมือนเฉยๆ มันเหมือนตรงหัวนี่แหละมีคนผมมาใหม่ๆมีคนมาสวัสดีผมสวัสดีผู้จัดการหนึ่งก็ว่าอ้าว
เอา
ยิงมุกมาแล้วว่ะ มันเหมือนตรงไหนวะพอมาดูมาดูรูปอ๋อตอนนั้นยังไม่รู้จักกันอ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ
มันขายตรงนี้เอง
อ่า
มิงเมงนี่แหละ
อย่ารับไปเลยว่าสวัสดีครับดังตอนนั้นแหละ
โอ้ใช่ ฉันต้องปลอมตัวสิ
มีถังออกซิเจน
ใครทักฉันผิดฉันครับหมดแหละ
ยังขอเจ้าก้อนหนึ่งดำน้ำอ่ะ เออ เสียงคุ้นคุ้นเสียงผู้ใดเนาะคุ้นคุ้น
ใครว่า
พี่พานิช
พี่ผานิชก็กระโดดไปกระโดดมา ช่องนู้นทีช่องนี้ที
อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อ
มีถังออกซิเจนอย่างผู้จัดการหนึ่งดำน้ำจ้ะ เขากำลังคิดเพลงให้พ่อเอกชัยอยู่ คืนนี้แหละเดี๋ยวเสร็จกับพี่กองแน่ผม เดี๋ยวจะเอาเป็นสมุดมาจด
มาทำมาให้ทำเป็นเพลงให้เลย
เอาอีกแล้วถามอีกแล้วไม่ได้เป็นอะไร
ขอรับ ฮะ ไม่ไม่ไม่เป็น
ไปสายไปแล้วนะเมื่อเช้า
ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้า
อ่า
ถุงเท้าพ่อลอยจากถุงเท้าเฉย
เช้า
เป็นรอย
รอยรอยพับแล้วก็รอยสีหม้อไหม
เออเป็นรอยข้อข้อพับ เป็นสีเผือกพอดีโดนน้ำมันก็เลยออกแดงๆ
ดูท่ายืน
พี่
หน่อย
นะฮะสง่ามากนะครับ
สปอดา สวัสดีจ้าขอบคุณ
สวยมากนะครับท่ายืน
เออมาโดนน้ำมันพระเอกเลยเลยมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแผลไม่ใช่เป็นแผล
หัวใจพลังบวกนะคะ อะไรเสร็จ อะไรเสร็จ
เออเป็นสีชมพูมันเลยเด่น
พี่แมม งงอ่ะเนี่ยหนู
มีคนมีคนสงสัยหลายคนอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว ดาด้า
ตั้งแต่เมื่อวานละตั้งแต่เมื่อวานละ
ดาด้าดาด้าถามพี่กรณ์มาดูดีๆพอเป็นแผลเปล่าแดงเลยครับ ไปเดินรอบขอพ่อเลยโอ้ไม่ใช่
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วต่อไปแต่เมื่อวานแล้ว
มุ้งมิงมุ้งมิงกดยิงอีกแล้ว
ดูใน ดูในช่องดูผ่านจอหนูสวย
กดจริงแล้วกดจริงแล้วอ่ะเรียกเรียก เรียกไง เมื่อไหร่จะเสิร์ฟเมื่อไหร่จะเสิร์ฟเนี่ยวิธีการเรียก
พักพักยกก่อน
เมื่อไหร่จะเสิร์ฟเนี่ยนี่แหละ เขาทำอย่างนี้ขลังมากเลยตอนนี้ต้องใจแข็ง
มึนมากเลยได้ยินเสียงโซ่พ่อเอก
เออ
มึนมากเลยหนูเซเลยเมื่อกี้
ไปเลยคาถา
พี่ประภาสวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะ หายไปเลยหายไปเลยทักทายกันได้นะคะพี่ประภา ยุ่งเหรอขอจกบอก เมื่อคืนนี้เสร็จอ๋ออะไรเสร็จ อ๋อได้ยินคืนนี้เสร็จคืนนี้เสร็จ
หาใครหนุ่มพรโยนใส่ใครไม่รู้
แม่ซื้อ
เอ่อโยนส่งเดชส่งอุบลขวานอยู่นี่ขวานอยู่นี่
ไม่รู้เห็นใคร ไม่รู้เห็นใครนั่งอยู่ป้าปานั่น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ผู้หญิงผมยาว
บางทีบางที เอฟ ซี บอกพ่อเรียกใคร ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลยพระเอก
ไม่มีใครเลย
ส่งเดชส่งอุบลมาแล้วเนี่ย
ไม่แกแกเห็นหญ้าไงเขียวๆน่ะ
คิดว่า
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นนั่นแหละ
อ่า งั้นแหละบอกแกให้บอกวิ่งไปดูเลขนะตรงนั้นแหละ
เฮ้ยใช่เหรอเอาหนูวิ่งไปจนตายเต็มเต็มเลย
ร้องเพลงแล้ว เอาผู้จัดการ และ
เป็นหางเครื่อง
ที่ศูนย์มาเป็นหางเครื่อง
พ่อเอกครับพ่อเอก
ว่าแล้ว
จัดคลิปปังๆเลยโอ้โห
ทางนี้ทางนี้มาคุยกันทางนี้เร็ว
เอา ถ้าผู้จัดการจะร้องแล้วผมทำให้
พี่พี่กล่องร้องเพลงเหรอให้ผมใส่กระโปรงหางเครื่องเหรอ
ไม่ใช่ผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมก็ทำเพลงให้ไง
อ่า
ชอบเพลงคุณหนึ่งร้องเมื่อกี้
อ่าผมทำได้อยู่มีปัญหาขอให้เป็นคนร้องแหละ
ร้องว่ายังชอบอีกเหรอพี่
เดี๋ยวหาว่า ทำไม่ได้ทำได้ไม่เรื่องทำเพลงเรื่องมากจิ๊บจ้อย
สมปองดา หมดกันทรายนอนพระเอกนั่นหมดกันยิ่งมีน้อยๆอยู่
เรามีทีมงาน
หันหัน
แน่นหมดแล้วน่ะ
หันกระบอกปืนใหญ่มาทางนี้แล้ว
จะยิงใครดิ
เออโดนแน่
มาแล้วมาแล้ว
เล็งให้ถูกครับเอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองครับอ่าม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 า ครับรู้แล้วรู้แล้ว
เตรียมเตรียมระวังนะ
นี่ถ้าเตรียมอะไรที่ถ้าเตรียมอะไรบ้าง
ของสอยอสอยอ
โอ้ยแม่แม่จ๋าพระเอกเรียกแล้วเนี่ยอยากได้เนเปียแล้วเนี่ย
เพราะมากฟังแล้วขนลุกเลยอะไรสอยอ
เอาสัก สี่มัดสิ
พี่พี่สมปองโอ้โหยอซะ
ให้เต็มพุงเลย
แม่วีสวัสดีจ้าแม่ว
โอ้ สี่มัดนี่ยกมือรับเลยพระเอก
ี เฮ้ยอย่าง กลับแล้วเนาะ
คันตา คันตา
ห้ามติดรถติดรถสองร้อย เออ แหม
มาแล้ว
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 ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน มาแล้ว
ตัวใครตัวมัน
โป๊ะเชะ
เพียบเลยเมื่อกี้ได้ให้กินเพียบเลย
เอาเขาทำสะอาดเอี่ยมแล้วเนี่ย เอี่ยมอีกแล้ว
เอี่ยมอีก
วัดปุ๊บ อึปั๊บ
มาแล้วมาแล้ว
ยิงปุ๊บ
มาแล้ว
พ่อเอกไม่หายตกมัน
เอาเลยหน้าผากเลย
นี่มา มา
เห็นไหมทำอันนี้มาอย่างใหญ่เห็นไหม
เออ
เกาะกำบัง
โอ้ยโอ้ยเหตุผลนี่เอง
โอ้พี่ตั้มอยู่นุ่น
เพราะสิ่งนี้
แกได้กลิ่นเออ
โอ้มีคนอยู่
รู้อยู่ข้างใน
เออที่แกเฟี้ยงทรายเมื่อกี้น่ะพี่ตั้มอยู่ นั่นขนาดเห็นไหมมีม่านบังนะ
อย่าซัดเสะใจเสกเยอะ คนมันชอบอ่ะนะเออคนมันชอบ ก็บอกอะไรหน่อย
เป็นเหมือนนุ่งโจงกระเบนน่ะ
อันนี้คือผิวหนังไม่มีรอยทะลุใดๆนะคะเป็นรอยพับแต่เนื่องจากว่าขาเนี่ยคือ มีการระคายเคืองมาจากการตกน้ำหยดนะคะ สีของน้ำมันหยดเลือดผิวหนังบริเวณรอบๆความเด่นชัดนะคะ
กดกิ่งเรียกแล้วกดกิ่งเรียกแล้ว
นะครับต้องขอลาไปก่อนคลิปนี้นะครับอยู่กับแอดกองแอดก้อยแอดพา นะครับแอดภูมิแอดหนึ่งไปก่อนสวัสดีครับ